ท่านทั้งหลายมีบุญแล้วนะตาไม่บอดหูไม่หนวกทีนี้ท่านเกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐอย่างนี้ แต่ท่านไม่ไปหาคบคนดี ท่านไปคบคนชั่วๆท่านไปกับหมู่ชั่วๆคณะชั่วๆจิตใจท่านก็จะไปอย่างนั้น มันพืชเหมือนกัน มะขามหวาน ไปปนกับมะขามส้ม ไม่นานนักมันก็ส้มไปด้วยกัน ตามขบวนอ้อยล่ำหวานบ่มีเฟือนเครือเขาห่อมากกอดเกี่ยวละอ้อยเตาขม ต้นอ้อยหวานหวานเมื่อบอระเพ็ดมาเกี่ยวพันนานๆเข้ามันก็ขม คนเราก็เหมือนกันถ้ายังไม่ถึงธรรมสี่ประการมั่นคง ศรัทธายังไม่มั่นคงศีลยังไม่มั่นคงจาคะยังไม่ มากปัญญายังไม่กล้ายังไม่เป็นโสดาบันบุคคล มีโอกาสล้มละลาย ดีแค่ไหนก็ล้มละลาย ไปพบปู่ไม่ดีคณะไม่ดีมันจะเปลี่ยนใจค่อยๆเปลี่ยนไปค่อยๆเปลี่ยนไป แม้แต่ต้นไม้ ต้นไม้หวานๆเอาต้นเขาหอบอระเพ็ดมาปลูกใส่ กิ่งมันเกี่ยวพันกิ่งกันรากมันผูกพันรากต่อมามันก็เปลี่ยนเป็นขม คนเราก็เหมือนกัน ทีนี้เราก็ต้องมองกลับว่าทำไมบอระเพ็ด คือเครือเขาหอภาคอีสานทำไมมันไม่หวานไปกับอ้อย ทำไมมันไม่ทำมันทำให้อ้อยขมได้แต่ทำไมอ้อยไม่ทำให้มันหวานไปกับอ้อย เพราะบอระเพ็ดนั้น มันเข้ม มันถึงขั้นที่เรียกว่าทิตโต ภาษาพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าทิตโตตั้งมั่น คนเรามีอยู่สี่ประเภทในโลก หนึ่งอนุโสตคามี ว่ายไปตามกระแสลอยไปตามกิเลสอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำ ไม่รู้จะควบคุมใจอย่างนี้เรียกว่าอนุโสตคามี ลอยไปตามกระแสสองอติโสตคามีทวนกระแสนี่พวกเรามาทวนกระแส เช้าไม่อยากลุกทวนกระแสได้ยินเสียงระฆังมึงบ่อยากลุกกูจะทำลุก นั่งโอ้ยขี้ข้านเด้อยากลุกไปนอนเหยียดขาลาจะนอนเด้บ่ไป ทวนกระแสมูกันไปเห็นตาย เราก็ทวนของเรามาทวนของเรามาเอาไปมาจิตใจที่เรา ทำดีทีละเล็กทีละน้อยฝึก ทำดีต้องฝึกนะ ข่มใจทำดี ข่มใจเว้นชั่ว ความชั่วแม้จะชอบใจอยากทำแต่ข่มใจ ไม่เอาเว้ยมันไม่ดี ข่มใจกระทำสิ่งที่มันดีนานๆเข้า ชินไม่ต้องข่ม ไม่ต้องข่มอีกแล้ว ถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลยตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วที่ตะโตตั้งมั่น ไม่ถูกครอบงำ ด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิด เหมือนเครือเขาหอเหมือนเขาบอระเพ็ด ไม่ยอมเปลี่ยนรสขมไปกับสิ่งใด